สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง วันนี้คุณครูพัชรินทร์ โสรัตน์หรือครูเอนะคะ มาสอนวิชาดนตรี หน่วยเรียนรู้ที่สอง เรื่องเทคนิคการร้องและการประเมินงานดนตรี หน่วยชี้วัด ข้อหนึ่ง ร้องเพลงและเล่นดนตรีเดี่ยวและรวมวง ในหน่วยนี้ครูให้ห้าคะแนนนะคะ ข้อสอง ประเมิน พัฒนาการทักษะทางดนตรีของตนเองหลังจากการฝึกปฏิบัติ เทคนิคการร้องเพลงและการบรรเลงดนตรี ข้อหนึ่ง เทคนิคการร้องเพลง การร้องเพลงที่มีความไพเราะ ผู้ขับร้องควรมีเทคนิคที่ใช้ขับร้องดังนี้ เทคนิคในการร้องเพลง ข้อหนึ่ง การออกเสียงให้ถูกต้องชัดเจน ตามอักขระวิธี พยัญชนะ สระ และคำควบกล้ำ ข้อสอง สามารถควบคุมระดับเสียงร้องของตนเอง ให้สอดคล้องเหมาะสมกับเสียงของดนตรี ข้อสาม มีความสามารถในการผ่อนลมหายใจในแต่ละช่วง และวรรคตอนของเพลงได้อย่างเหมาะสม รวมถึงการกักลมหายใจที่เหมาะสมกับบทเพลง ข้อสี่ สามารถถ่ายทอดอารมณ์ของบทเพลงได้ถูกต้องและไพเราะ ข้อห้า การมีคุณสมบัติในการร้องเพลง การสำรวมท่าทางโดยการนั่งตัวตรงเรียบร้อย หรือท่ายืนควรยืนด้วยกิริยาสำรวม เคลื่อนไหวอย่างสำรวม และหันหน้าสบตากับผู้ชมขณะร้องเพลง ตัวอย่างเสียงเอื้อนที่นิยมใช้ในการขับร้องเพลงไทยเดิมมีดังนี้นะคะ มีเสียงเออ เสียงเอย เสียงเอิงเอย การร้องเพลงและการบรรเลงเดี่ยว การร้องเพลงเดี่ยวนะคะ คือการร้องคนเดียว ผู้ร้องจะต้องมีความแม่นยำในเนื้อของเสียง ทำนอง จังหวะของบทเพลง ผู้ขับร้องสามารถถ่ายทอดลีลาอารมณ์ได้อย่างเต็มความสามารถและถูกต้องตามจังหวะและทำนองของบทเพลง การบรรเลงเดี่ยว การบรรเลงเดี่ยวคือการบรรเลงดนตรี เฉพาะเครื่องดนตรีด้วยทางเพลงที่ประดิษฐ์ขึ้นหรือเป็นพิเศษนอกเหนือไปจากทางธรรมดา เช่น ระนาดเอก ซอด้วง จะมีกลวิธีที่แตกต่างจากการเล่นดนตรีหรือการบรรเลงดนตรีโดยรวมนะคะ จุดประสงค์ของการบรรเลงเดี่ยวก็คือ หนึ่ง เพื่อแสดงถึงสติปัญญาของผู้ประดิษฐ์คิดค้นวิธีการบรรเลง หรือเพื่อแสดงถึงความสามารถและความแม่นยำของผู้บรรเลง และเพื่อสร้างเทคนิคและฝึกฝีมือการบรรเลงของผู้บรรเลงนะคะ สาม การร้องเพลงและการบรรเลงเป็นวง การร้องเป็นวงหรือการขับร้องเป็นหมู่ คือตั้งแต่สองคนขึ้นไป ผู้ขับร้องจะต้องหมั่นฝึกฝนในการร้องเพลงเพื่อความพร้อมเพรียงกัน ความสามารถสร้างสรรค์หรือดัดแปลงจังหวะและทำนองได้หลากหลายนะคะ การบรรเลงเป็นวง การบรรเลงเป็นวงนี้เครื่องดนตรีพร้อมกันบรรเลงตามหน้าที่ของเครื่องดนตรีนั้นๆ ตามจังหวะและการทำนอง อาจจะมีการขับร้องร่วมด้วย หรือบรรเลงจะต้องมีความพร้อมเพรียงกัน เสียงของดนตรีจะต้องดังเหมาะสมกัน วงดนตรีไทย ส่วนมากได้แก่วงปี่พาทย์ วงเครื่องสาย วงมโหรี หรือวงดนตรีสากล เช่น วงออเคสตรา วงสตริงคอมโบน วงแจ๊สนะคะ บทเพลงที่ใช้ในการบรรเลงวงดนตรีไทยนะคะ จะมีทั้งการเก็บ การกรอ การล้อ ลูกขัด ลูกล้อ ถ้าเป็นวงดนตรีสากลก็จะขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของวง เช่น วงซิมโฟนี วงออเคสตรา วงแจ๊ส การบรรเลงเพลงแจ๊ส วงสตริงคอมโบน หรือวงเพลงทันสมัยต่างๆ เพลงที่ใช้ในการเต้นรำนะคะ การประเมินงานดนตรี การประเมินงานดนตรีก็คือ การพิจารณาหลักความสามารถของผู้ขับร้อง ผู้บรรเลงดนตรี ซึ่งจะมีหลักในการประเมินดังนี้นะคะ ข้อหนึ่ง ความถูกต้องในการบรรเลง จะต้องพิจารณาว่าผู้บรรเลงมีความสามารถในการบรรเลง ถูกจังหวะไหม ทำนอง บทเพลง มีความไพเราะเหมาะสม กลมกลืนไหม ถ่ายทอดอารมณ์ไปถึงผู้ฟังได้ไหมนะคะ อันที่สอง ความแม่นยำในการอ่านเครื่องหมาย สัญลักษณ์ทางดนตรี ผู้บรรเลงจะต้องเข้าใจเครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรี ในการอ่านโน้ต หรือในการบรรเลงโน้ตให้ถูกต้องตามเพลงนั้นๆนะคะ ข้อสาม การควบคุมคุณภาพของเสียงในการร้องหรือการบรรเลง ในการขับร้องเพลงจะต้องพิจารณาว่าผู้ขับร้องสามารถควบคุมเสียงร้องได้มากน้อยเพียงใด เสียงจะ ต้องไม่ขาดไม่เกินเหมาะสมกับทำนองเพลงที่สามารถขับร้องได้เหมาะสมกับการบรรเลงดนตรีหรือไม่ อันนี้นะคะ เป็นการประเมินดนตรี สรุปสาระสำคัญของตอนนี้นะคะ คือเทคนิคในการร้องเพลงและการประเมินดนตรีสามารถแยกออกเป็น หนึ่ง เทคนิคในการร้องและการบรรเลงดนตรี สอง คือการประเมินงานดนตรีนะคะ อ่า ทีนี้จะเป็นงานนะคะที่ครูจะให้นักเรียนทำในใบงานนี้นะคะครูจะให้นักเรียน ร้องเพลงที่นักเรียนชอบหรือคิดว่านักเรียนร้องได้ดีที่สุดมาหนึ่งเพลง อัดเป็นคลิปวิดีโอนะคะส่งครู นะคะคนละหนึ่งเพลง สำหรับงานนี้มีคะแนนให้ห้าคะแนนนะคะ แล้วมาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ